ต้องเป็น you แน่นอน เพราะว่าในทีมเรามีผู้ชายเอเชียอยู่คนเดียวคือ you และคนที่ I เห็นลางๆ ก็คือคนหน้าตาแบบเอเชียก็คือ you นั่นแหละพี่ก็ยังยืนยันว่าไม่ใช่ตัวพี่ I ไม่ใช่คนวิตฐานขนาดนั้นไปนั่งดูผู้หญิงนอนจะบ้าเหรออะไรเงี้ยครับถ้างั้นคืนนี้จะส่งผู้ชายมานอนกับพี่แล้วก็นอนกันคุยกันไปคุยกันมาตกดึกอีกครั้งหนึ่งคราวนี้ผู้หญิงกรี๊ดสนั่นลั่นโลกแล้วพวกเราก็วิ่งไปดูผู้หญิงก็บอกเนี่ยกัณวีร์มาอีกแล้วพี่ก็เลยหันไปมองผู้ชายสองคนอ่ะไหนบอกก็สิว่ากัณวีร์อยู่ไหนเท่านั้นเองต่างคนก็ต่างก็มานอนรวมกันนะก็บอกว่ามันต้องมีผู้ร้ายหรืออะไรเงี้ยวันรุ่งขึ้นเนี่ยเจ้าของโรงแรมที่เรานอนเนี่ยเขากลับมาเราก็เล่าเรื่องนี้ฟังว่ามันมีใครที่นี่ไหมมันมีโจรขโมยหรืออะไรไหมเจ้าของโรงแรมก็บอกอ๋อไม่มีอะไรหรอกอยู่เห็นโรงแรมข้างๆไหมมันมีโรงแรม2อันติดกันที่เรานอนอยู่กับอีกอันนึงซึ่งมันพังทลายหมดแล้วนะฮะเขาบอกเนี่ยตอนที่ไต้ฝุ่นมันตีเนี่ยมันไปตัดต้นไม้ใหญ่เนี่ยพังโรงแรมข้างๆเนี่ยพังหมดเลยแล้วเผอิญไอ้ท่อนซุงท่อนนั้นน่ะมันไปโดนหัวเจ้าของโรงแรมหัวเจ้าของโรงแรมเนี่ยมันหลุดนอนอยู่ที่เนี่ย
อ้อ ครับ ครับ โอ้โฮ
หัวที่ห้องผู้หญิงเนี่ย
อ้อๆ